สวัสดีจ้า พบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ วันนี้สิพามาเบิงฝนตกแดดออกอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ช่วงประมาณ 17 นาฬิกากว่าๆจ้า ช่วงเก็บตัวอยู่บ้านเนาะเราก็ออกมาดูฝนตกอีกแล้ว คุณน่ะดวงอาทิตย์ก็ขึ้น ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบ <coughs> ทุ่งนาเถียงนาเนี่ยดิสู้ไม่เบิงเด้อพี่น้องเด้อ คุณน่ะ เห็นเม็ดฝนมาล่ะ อันนี้ก็สิท้ายจากเคหสถานนะจ๊ะไม่ได้ออกจากเคหสถานนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ปิดร้านก่อนเนาะเพราะว่า สถานการณ์แบบไม่น่าไว้วางใจช่วงหลังสงกรานต์ก็ ผู้ติดเชื้อก็เริ่มมีอาการกันเนี่ยนะคะเพราะว่าเพิ่นกลับมาบ้านเพิ่นเอาเชื้อมาฝากพ่อแม่เนาะ <laughs> โอ้เราก็คิดว่าเป็นเรื่องจังซี่ไปแล้วพี่น้องเครียดซีเรียสไปมันก็ปวดหัว ตายก่อนเด้ ตอนนี้เราก็มาดูฝนตกพรำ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 ของเราต่อไป สิซูมเอาพี่น้องซูมเอาให้เบิ่ง อันนี้ก็ป้ายร้านละจ้ะป้ายเช็คอินร้าน บรรยากาศยามเย็นจ้า 5 โมงเย็นกว่าๆฝนตกแดดออกที่บ้านฉัน ห้วยทับทันศรีสะเกษคุณพี่น้อง ดวงอาทิตย์ <laughs> ดวงอาทิตย์กำลังสิตกดินฝนก็ตกนกกระจิบกับเขาล่างก่อนเลย โอ้สู้ให้เบิ่งของงัวพี่น้องก็เถียงหน้า คอกงัวก็เถียงนา ตกมือเดียวแล้วว่าน้ำท่วมทง ในทงมีน้ำเลยจากปกติแห้งแห้งแห้งแล้งนะ แมงเมาที่บัดนี้มันสิออกหลายเด้อแมงเมาเนาะพี่น้องเนาะ กกบกกกขอก เห็นมุมกว้างๆ ขึ้นเนาะ ฝนตก ดวงอาทิตย์ก็ตก โอ้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงจ้า